Legend of the Celestial Order ภาค สอง EP ที่ สิบแปด ตอน สองผู้กล้า สู่แดนมืด การตัดสินใจแยกทาง ณ ค่ายพักกลางหุบเขา มีเพลิงไฟส่องสว่างยามค่ำ ทีมทั้งหมดปรึกษากันเมื่อได้รับข่าวว่า กองทัพมารกำลังบุกเมืองหลวง ราเอล
หากเรามุ่งหน้าต่อทั้งหมด เมืองจะไร้ผู้ป้องกัน ข้าคือมนุษย์ แม้ใจอยากไปกับพวกเจ้า แต่เลือดเนื้อข้ามีขีดจำกัด
ราเอล เจ้าไม่ใช่ตัวถ่วง เจ้าคือเสาหลักของทีม
หากไร้เจ้านำทัพ เมืองจะสิ้นหวัง แต่หากไม่มีเราเดินหน้าต่อ ภารกิจปลดปล่อยเจ็ดราศีจะไม่สำเร็จ
ดังนั้นให้ข้าพาผู้คนกลับไปปกป้องบ้านเกิด ส่วนเจ้าสองคนจงมุ่งสู่แดนมืดต่อไป
การจากลา ณ ปากทางสู่ป่ามืด มีหมอกดำลอยวน ทีมแยกออกเป็นสองกลุ่ม ราเอล
จงนำพาแสงไปข้างหน้า อิน แม้ข้าไม่อยู่ แต่หัวใจข้าจะอยู่กับเจ้า จงนำพาแสงไปข้างหน้า อิน แม้ข้าไม่อยู่ แต่หัวใจข้าจะอยู่กับเจ้า
เอเมรัลดิสส่งคทาแสงเล็กให้ราเอล ราเอลยิ้ม แสงของเทพจะอยู่ในมือมนุษย์ผู้นี้
นี่คือเวทป้องกันเล็กน้อย ข้าให้ไว้เพื่อยามคับขัน
เดินสู่ป่ามารดำ อินและเอเมรัลดิสเข้าสู่ป่า หมอกพิษและเสียงกระซิบแห่งมารดังรอบด้าน อินฟันฝ่าหมอกด้วยดาบสัจจะ เอเมรัลดิสร่ายคาถาป้องกัน
พลังมืดนี้รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ราวกับกำลังทดสอบเรา
ไม่ใช่แค่ทดสอบ แต่พวกมันกำลังพยายามบิดจิตใจเราให้หลงทาง
เผชิญราศีร่างมาร พิจิกมืด พวกเขามาถึงลานหินโบราณ พบราศีพิจิกที่ถูกพลังมารครอบงำ โดยร่างกายบิดเบี้ยว มีหางพิษ และกรงเล็บสีดำ เสียงราศีพิจิกมาร
<laughs> เจ้าพวกทรยศต่อมารจะไม่มีวันได้ปลดปล่อยข้า <laughs>
หากต้องต่อสู้เพื่อปลุกแสงเจ้า เราจะทำ
ปลดปล่อยแสงแห่งราศี หลังศึกหนัก อินฟันโซตรวนวิญญาณด้วยดาบสัจจะ เอเมรัลดิสร่ายเวทแสงบริสุทธิ์ ราศีพิจิกเริ่มกลับคืนเป็นร่างแท้ แต่ยังบาดเจ็บหนัก ราศีพิจิก ข้า ข้าจำได้แล้ว ขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้ง
เจ้าคือสหายของเราเสมอ ไม่ว่ามารจะบิดเบือนเพียงใด
นี่เป็นเพียงจุดเริ่ม ยังเหลืออีกหกราศี
เส้นทางสู่ความมืดลึก อินและเอเมโรดิส ยืนอยู่ข้างราศีพิจิกที่ล้มลงพักฟื้น ทั้งคู่มองไปข้างหน้า เสียงคำรามและแสงไฟมารส่องมาจากความมืดลึก
นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น ความมืดแท้จริงกำลังรอเราอยู่ข้างใน
ใช่แล้วอิน ต่อให้เส้นทางนั้นจะมืดเพียงใดก็ตาม ตราบใดที่เรายังยืนหยัด แสงจะไม่มีวันดับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
คติสอนใจ มนุษย์มีขีดจำกัด แต่ความเสียสละเพื่อปกป้องผู้อื่น คือพลังที่ยิ่งใหญ่เหนือพลังใด ๆ ในโลก